สวัสดีครับ การบันทึกรายการค้าวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ปรับปรุงรายการค้างรับ ค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้นะครับ สาม โอนผิดภาษีซื้อ ภาษีขายวงเล็บ ดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขายนะครับ โดยเราเข้าที่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ คลิก Workflow นะครับ เข้าไปเลือกภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมนะครับ กด Enter เข้าไปนะครับ ในที่นี้รายงานภาษีขายก็จะขึ้นมาให้นะครับ เรามาแก้ไขที่ช่วงใส่ช่วงเดือนของวันที่ในใบกำกับภาษีนะครับ เลือกเดือนก็คือ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าสี่ นะครับ ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าสี่ นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วครับ กดปุ่มโอเคนะครับ พิมพ์เป็นหน้าจอนะครับ กดปุ่มพิมพ์นะครับ คลิกโอเคครับ นี่ก็คือภาษีขายนะครับที่เราได้คำนวณไปแล้วนะครับ ก็คือยอดของภาษีขายนะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ เมื่อเราได้ยอดนี้แล้วนะครับ เราก็จดบันทึกไว้นะครับ กดปุ่ม Escape นะครับ หรือว่ากดออกนะครับ กดปุ่ม Cancel นะครับ เรามาดูที่รายงานภาษีซื้อนะครับ เลือกรายงานภาษีซื้อนะครับ รวมยื่นเพิ่มเติมนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ เรามาแก้ไขที่เลือกช่วงเวลาหรือช่วงเดือนนะครับ เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทับ ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสี่ นะครับ ถึง ศูนย์หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด ทับ ศูนย์หนึ่ง สองห้าสี่ นะครับ เราแก้ไขวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาว่าสั่งพิมพ์นะครับ จอภาพ คลิกจอภาพกดพิมพ์นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ระบบก็จะได้มาว่าภาษีซื้อนะครับ ภาษีซื้อก็คือ ห้าพันสองร้อยสามสิบหก บาทนะครับ นี่ก็คือภาษีซื้อที่เราได้คีย์ข้อมูลข้างต้นไว้นะครับ กดปุ่ม Escape นะครับ เพื่อออกครับ ขอปุ่ม cancel นะครับ เรามาทำการบันทึกภาษีซื้อภาษีขายกันนะครับ โดยเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท เลือกที่ปุ่ม Workflow นะครับ เลือกลงสมุดรายวันหรือ Voucher นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะลงรายวันเป็นสมุดรายวันทั่วไปนะครับ หรือว่า จี เจ นะครับ กดปุ่มโอเคครับ เข้าไปหน้านี้นะครับ ก็จะกดปุ่ม เอฟ สาม นะครับ เพื่อเพิ่มวันที่ลงบัญชีนะครับ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ นะครับ แล้วก็เราก็มาเขียนรายละเอียดด้านล่างนะครับ ว่ารายละเอียด ด้านล่างนะครับ โอนผิดภาษีซื้อภาษีขายนะครับ ต่อไปที่ชื่อบัญชีนะครับ พิมพ์ชื่อบัญชีว่าภาษีเดบิตภาษีขายนะครับ ภาษีขาย กดปุ่ม Enter นะครับ ระบบก็จะดึงรหัสบัญชีมาให้นะครับ รายละเอียดภาษีขายในขณะนี้ที่เราจดบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นการบันทึกภาษีซื้อนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ ระบบก็จะทำการดึงรหัสบัญชีมาให้ ในขณะนี้นะครับ ภาษีซื้อก็เป็น ห้าพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับ ระหว่างบัญชีเดบิตกับเครดิตนะครับ ส่วนต่างก็คือบัญชีเครดิตจะน้อยกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จึงเพิ่มบัญชีที่สามเข้าไปนะครับ ก็คือบัญชีเจ้าหนี้กรมสรรพากรนะครับ ผม Enter นะครับ เจ้าหนี้สรรพากร กดเลือกนะครับ ในการสุดท้ายนะครับ ก็เรากด เอฟ สาม เอฟ สอง นะครับ เพื่อยอดจะสมดุลกันนะครับ ส่วนต่างในที่นี้ก็คือ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ เพื่อกดบันทึกครับ ระบบก็จะขึ้นมาว่าให้เคลื่อนรางหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะครับ กดปุ่ม yes นะครับ เมื่อกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม escape ออกจากรายการนะครับ กดปุ่ม yes ครับ ในหน้าของการบันทึกรายวันทั่วไปนะครับ รายวันสมมติรายวันวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือโอนปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม escape เพื่อออกจากหน้าจอครับ กดปุ่ม cancel ครับ